เนี่ย ไม่เกียร์ของรอบอะ ไวกว่าผมที่แกะอีก ไหวป่ะ
โอ้ยโอ้ย ไม่ข้างในสวยจัง
เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมอยู่แล้ว
อ๋อ ที่บ้านเราก็มีจะอยู่ทำไมอ่ะ
อ่ะพร้อมอยู่แล้วส่งงาน
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่อะไรอ่ะ
พร้อมอยู่ที่พร้อมนอน
พร้อมนอนที่ไหนอ่ะ
นอนตรงนี้เนี่ย
อ้าว
บ้านตาศักดิ์อ่ะ
โคตรสวยดีใช่ปะ
เออ อันนี้ไฟระบบไฟ ติดต่อได้นะจ๊ะ ช่างทำเอง
แม่ดูนี่ดิ
ช่างไม่มี ทำหลอยถ้วย ช่างทำฝีมือจ้ะ ฝีมือยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ฮัลโหล
เก็บรายละเอียดทุก
เก็บอยู่ก็ไม่ได้ปะไม่เก็บไม่เห็นเลยก็เก็บอยู่อ่ะพี่
เม็ด
แต่ลอง
ไม่มีทิฏฐิ อ่า อ่าพอไป ออกไป อ่ะอ้อเปิดประตู เปิดลูกเปิด
เดี๋ยวว่า ยาแล้วยาจะกระจกหาเจอตัวไหนของมันเนี่ย เก็บตัวไหน โต๊ะ
โย
ยันอะไรดีอะไร
ถ้าเราถ้าเราเยอะ
อืม
ถ้าเรา ถ้าเราอยู่แต่ทำให้ทำนี่ให้ถ้าเรา เราเยอะ
เมื่อวานหนูลงคนดูตั้ง
เนี่ยพี่จ๊ากอย่างว่าเนี่ย
สี่สิบ
จริง
กว่า
สองน้ำนิดดึงไม่เยอะแล้ว
เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้พ่อหลังนี้แสนกว่าแสน
สอง สองสองแสนแล้วมั้งกระจกด้วยอ่ะ
ไม่ถึงกระจก
ถึงว่า
ถึง
ด้วยกระจกด้วยนะแสนกว่าแสนประมาณแสนสอง
เหรอ เหรอกระจกเหล็กพวกอะไรครบค่าแรง
เออ
อ่าแสนสองอ่าใช่ใช่พอ
ด้วยป่ะค่าแรงทั้งหมด
หนู
พอเราเบิกมาตังเรารู้อยู่ตรง
อ๋อครับ
หนูก็บอกถูกอะหนูบอกแสนสอง
โอ้ถ้าถ้าแสนสองไม่แพงพี่จักร
ประมาณแสนสองค่าแรงด้วยนะรวมค่าแรงด้วยนะ
ไม่แพง พี่จักรซื้อน็อกดาวน์ไม่ได้นะ
อ่า
น็อกดาวน์ก็ไม่ใช่มีห้องน้ำนะไม่มีนะ
รวมรวมค่าแรงด้วยนะประมาณแสนสองแสนสามมาตีว่าแสนสาม
อืม
น็อกดาวน์ก็ไม่มีห้องน้ำนะ
อ่า
น็อกดาวน์ก็ต้องทำห้องน้ำ
ตีว่าแสนสาม
หนูลง YouTube แล้วเนี่ย
นี่ไหน
เอ๊ะ
เนี่ยพี่ทักสองเนี่ยว่าเนี่ยเนี่ย
แค่นี้แสนสามนะแสนแสนสาม
เนี่ย ไอ้นี่ก็เราทำแค่นี้พี่ศักดิ์ห้องห้องน้ำเนี่ยพี่ศักดิ์
อ่า
เนี่ยแค่ช่วงเล็กเนี่ยแค่แค่หน้าต่างเนี่ย
แค่นี้ แค่นี้เนี่ย
ครับแค่หน้าต่างเนี่ย
ได้ยื่นมาอย่างนี้หน่อย
ครับลดลงไปหน่อยหนึ่ง
โอ้อันนี้ พื้ไอ้นี่
ที่ว่าเหล็กมันทนน้ำไม่ได้มันก็ทนของพี่ศักดิ์นะไอ้ตอนนั้นของพี่ศักดิ์ใช้บีมไง
ลงรถ
ที่ห้องน้ำมาก่อนนะ บีมป่ะ
ไม่ใช่บีมแล้ว
เหล็กธรรมดานะ
ขึ้นไปใหม่นะ
แต่มันไม่รั่วมันก็ทนนะพี่ศักดิ์น้ำไม่ได้รั่ว
ไม่ถ้าน้ำไม่ซึมลงเปียกไม่มี
อ้าวครูไม่อยู่ไง
ไม่ไม่นี่นี่เราก็ทำแบบนั้นก็ได้เนี่ย
ปัญหาเลย อะไรเฟื่องบ้านเลย
นู่น
นู่นว่าขึ้นไปทำไม
อันนี้บ้าน
ครูไม่อยู่นี่ไง
อันนี้บ้านอะไรอ่ะ
อันนี้บ้านไอ้แหม่ม
ถ้าทำมันก็ไม่ได้ไปเปลืองอะไรก็ทำก่อนพอทำแล้วมันหนาวไม่ได้อยู่แล้ว
อันไหนคือบ้านคุณเบลอ่ะ
บ้านครูเบลอยู่นู่น
เอาออกมานะอย่างอย่างว่าอะไรพี่ศักดิ์พอดีนะ
อยู่อยู่ใกล้กับขุนไล่กาใช่ปะ
โอ้อันนี้ ที่ปลูกต้นไม้
แนวแค่นั้นเหล็กแค่นั้นยาว
เอ้ยใช่ไปดู
น้ำน้ำวันนี้อันอันเนี้ยของแม่
ครูแหม่ม
อันนี้อันนี้คือของคุณแม่ นี่มีกบด้วยนะ
ต้นไม้หายนะครูแหม่ม
คุณแม่ทำไงดีเอา เอากลับขึ้นมาอยู่นี่เลยค่ะ
อ่าวันนี้จบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มิกาจูบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ต่อได้นะ
วันนี้
ช่างเดชการก่อสร้าง สวัสดีค่ะ